หลักทรัพย์กสิกรไทย เสนอ The Debate
และนี่คือรายการ The Debate รายการโต้วาทีด้านการลงทุนรายการแรกและรายการเดียวของเมืองไทย เวทีวาทะที่ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะครับ
เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนเราก็อยู่บนโลกใบเดียวกันครับ
สวัสดีครับ ผมกวีชูกิจเกษม Value Investor ผู้มากับสโลแกนดีถูกและยาวครับ
สวัสดีครับ ผมเผดิมภพ สงเคราะห์ Momentum Investor ที่มากับสโลแกนดีเด่นเน้นรอบครับ
เวที The Debate เวทีที่ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนก็โลกใบเดียวกัน กติกาการโต้วาทีในแต่ละครั้งก็คือ การโต้วาทีจะมีด้วยกัน2รอบ รอบแรกผู้พูดแต่ละฝ่ายมีเวลาท่านละ 5 นาที รอบที่ 2 มีเวลาท่านละ 2 นาที ทันทีที่เริ่มต้นคำแรก เวลาจะถูกนับถอยหลังไปเรื่อยๆ และทันทีที่มีสัญญาณบอกหมดเวลา ไมโครโฟนจะถูกตัดเสียงลงทันทีเอาล่ะครับ เมื่อทั้งสองท่านทราบกติกาดีแล้ว ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมศึกระหว่าง VI กับ MI ในวันนี้จะเป็นอย่างไร พักสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วง The Debate
ก็คือหนึ่งก็คือว่าดู ภาคการผลิตของยูโรโซน นะประกาศมาแต่ละครั้งนี่โอ้โหลุ้นกันใจจดใจจ่อ
ดูไม่เจอ
ว่าจะต่ำกว่า 50 หรือเปล่าตัวเลขภาคการผลิต PMI ภาคการผลิต PMI ภาคบริการเออ
ปัญหาของยุโรปเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง
เออ
มันไม่ใช่ปัญหาที่แก้ปัญหากันได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ด้วยมันไม่ใช่ปัญหาที่แบบเกิดแบบ
วันสองวัน
อเมริกานะครับแม้กระทั่งต้มยำกุ้งเองเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เกิดสั้นๆนะแล้วมันก็กลับฟื้นกลับมาได้เร็ว
ฮะ
The Debate The Debate ขอต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่ The Debate เวทีที่ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนก็โลกใบเดียวกัน คุณผู้ชมครับ นอกเหนือจากผลการประชุมเฟดแล้ว อีกหนึ่งประเด็นที่นักลงทุนติดตามก็คือ การประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินยุโรป หรือ ECB รอบนี้ ที่ตลาดต่างพากันคาดว่า ECB จะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และเพื่อให้เกาะไปกับกระแส ECB วันนี้ เราจึงให้ทั้งสองท่านมาดีเบตกันว่ามีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไร ซึ่งตอนนี้ทั้งสองท่านก็น่าจะพร้อมแล้ว เราจะเริ่มต้นการดีเบตณบัดนี้ 5 4 3 2 1 จับเวลา
การประชุมของธนาคารกลางยุโรป หรือว่า ECB ที่จะมีการประชุมกันวันที่ 2 ตุลาคม มุมมองของ Momentum Investor หรือว่า MI มองอย่างไร เอามองสั้นๆนะครับ หวังว่าคุณกวีจะมองยาว
ไม่ผมยังงงอยู่ว่าผมจะมองยาวยังไงเนี่ย
ๆ มองสั้นๆคือมองไปข้างหน้าว่าตอนนี้ในสายตาของ
<laughs> เอา 2 ตุลาคมวันเดียวเนี่ยจะมองยาวไง
MI ก็มองว่า
อ่าฮะ
เอาอดีตก่อน อดีตเนี่ยภาพของเศรษฐกิจของยุโรปที่ผ่านมาก็ทำดอกลดดอกเบี้ยนะครับ
อ่า
ก็มีการทำ LTRO ซื้อพันธบัตรรัฐบาลวันนี้มาแปลภาษาอังกฤษด้วย
โอ้โห อ่าฮะอย่าให้บอกว่ามาจากอะไรนะ
นะครับ ทำให้เศรษฐกิจมีการเติบโต ก็จึงเดียวฮะ
อืม
คือน้อย ไตรมาสที่ 1 EU GDP โตแค่ 0.9% ไตรมาสที่ 2 โต 0.7%
ก็พอไทยนะพอกับไทยนะ
เห็นไหมเพิ่มขึ้นนิดเดียวขนาดไม่มีอะไรตื่นเต้นกับเศรษฐกิจเรื่องอย่างเดียวเนี่ยเขายังเติบโตได้ช้าลง
อือฮึ
แล้วตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนะครับคือดัชนีส่วนของตัวเลข CPI ของเงินเฟ้อเนี่ย CPI เพิ่มขึ้นแค่ 0.5% คือไม่ถึง
ไม่ถึงหนึ่งด้วย
เขาต้องการ2เนี่ยตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับติดลบด้วยซ้ำไปนะฮะ
โอ้
ก็แสดงว่าทำอะไรมาก็นี่คนไม่ค่อยอยากจะลงทุนคนไม่ค่อยอยากจะบริโภคแล้วเศรษฐกิจมันดีได้อย่างไร นี่คืออดีตที่ผ่านมา
อ่าฮะ
นะครับมาดูอนาคตกันบ้างอนาคตไม่ต้องไกลนะฮะเอาแค่1 ไตรมาสคุณกวีแค่มอง30
อ่า
ปีก็เรื่องของแกเขา
ก็ ไม่ผมคงไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
เอาแค่3 เดือนข้างหน้าก็คือไตรมาสที่3ต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรไตรมาส4จะเป็นอย่างไร
อ่า อ่า
ก็คือ1ก็คือว่าดู ภาคการผลิตของยูโรโซน นะประกาศมาแต่ละครั้งนี่โอ้โหลุ้นกันใจจดใจจ่อ
ดูไม่จืด
ว่าจะต่ำกว่า50หรือเปล่าตัวเลขภาคการผลิต
อ่า
PMI ภาคการผลิต PMI ภาคบริการ เอาตัวเลขของยูโรโซนก่อนแล้วกัน นะครับณยูโรโซนขนาดนี้เอาภาคการผลิตนะ PMI เบื้องต้นที่ประกาศมา ไม่กี่วันเนี้ย นะครับไม่น่าเชื่อฮะ ต่ำสุดในรอบ9 เดือน เดี๋ยวดูจะฟังให้ดีๆนะฮะตัวเลขแรกคือตัวเลขรวมเลยต่ำสุดในรอบ9 เดือน ภาคการผลิตนะเฉพาะภาคการผลิตต่ำสุดในรอบ14 เดือน ภาคการบริการต่ำสุดในรอบ3 เดือนโอ้เรียกว่าอะไรนี่ไม่มีใครทำ new high เลยฮะทำแต่ new low อย่างเดียว ก็แสดงว่าภาพของเศรษฐกิจของยุโรปยูโรโซนเนี่ยมันลดลง
อืม
นอกจากนั้นก็คือความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะฮะเมื่อกี้คือภาคการผลิต
อืม
อันนี้คือภาคการบริโภค4 เดือนที่ผ่านมาก็ยังติดลบนะครับโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมนี่ติดลบไป 11.4 นะครับถ้าเทียบกับกลุ่ม EU นี่คือยูโรโซนนะกลุ่ม EU คือลบ1ลบ8จุด นะก็แสดงว่าทั้งภาคการผลิตทั้งภาคการบริโภคลดลงหมดเลยรวมไปถึง พี่เบิ้มฮะ พี่ใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปนะครับหรือว่าส่วนของตัวยูโรโซนเนี่ยก็คือเยอรมัน ภาคเยอรมันนั้นเหมือนกันเลยฮะ นะแต่ภาคเยอรมันเนี่ยภาคการผลิตภาคการบริการเบื้องต้นนั้นอาจจะดู ขมุกขมัวคือไม่ค่อยคือต่างกันนะภาคผลิตนั้นต่ำสุดรอบ15 เดือนนะแต่ว่าตัวเลขภาคบริการต่ำสูงสุดในรอบ2 เดือน ที่พูดมาอย่างนี้ทั้งหมดนะฮะคุณกวีบอกผมชอบเล่นตัวเลขวันนี้ไม่พูดตัวเลขเลยแต่มันไปในทิศทางว่ามันชะลอตัวแบบนี้ ก็แสดงว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นคงต้องมีมาอีก
อ่า
นะก่อนหน้านี้2 เดือนที่แล้วนะฮะก็มีการลดดอกเบี้ยไม่น่าเชื่อลดดอกเบี้ยเงินฝากจนใครไฟฝากแกเนี่ยหรือฝาก ECB ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยต้องเสียด้วยนะเสียเงินนะไม่ได้เงินไม่ได้ดอกเบี้ยนะ
อืม
ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยซ้ำไปนะฮะงั้นแบบเนี้ยทำ เรื่องของดอกเบี้ยในการที่กระตุ้นเนี่ย ผมมองว่าไม่มีมุกแล้ว มุกต่อไปก็คือทำแบบเดิมฮะที่เขาเรียกว่า TLTRO ในการซื้อพันธบัตรในการซื้อนี่
ย่อมาจาก
เดี๋ยวคุณย่อคุณเฉลยเอาแล้วกันว่าเป็นยังไงเพราะเสียเวลาเขา
<laughs> อ๋อโอเค
นะฮะก็คือว่าในการเข้าไปอัดฉีดเงินเข้าไปสู่ระบบเนี่ยเป็นอย่างไร
ก็เขาอยากรู้ว่า
นะฮะณวันนี้หนึ่งเลย ถ้าจะทำนะฮะหนึ่งเลยคือว่า สินทรัพย์ที่จะเข้าไปซื้อเนี่ยโอ้โหมันไม่เหลือแล้ว จะซื้อพันธบัตรตัวเองก็ซื้อไม่ได้ซื้อนู่นซื้อนี่งั้นเหลือแค่มันนิดเดียวที่โอกาสในการที่จะซื้อเข้าไป อันในการช่วยครั้งนี้โอเคว่าคงจะออกแบบเนี้ยคล้ายๆอย่างนี้ นะฮะ การซื้อไปซื้อไปซื้อมาซื้อไปซื้อมามากน้อยขนาดไหนเนี่ยผมคิดว่าตัวเลขเนี่ยผมมองว่านัยสำคัญคงไม่มีเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนในภาพของ QE ของอเมริกาเขาทำเริ่มประสบความสำเร็จ นะครับยุโรปก็ทำ นะครับแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ ไม่น่าเชื่อธนาคารกลางของอังกฤษเขาทำไปเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เขาพูดว่าจะมีการเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะฮะ
อืม
เขาไม่ได้บอกว่าจะลดดอกเบี้ยแล้วนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็แสดงว่าณวันนี้2ทวีปนี้ก็ทำกันเรียบร้อยอังกฤษทำเรียบร้อยทำได้ดีอเมริกาทำได้ดี แต่ยูโรโซนผลในเชิงบวกกับหุ้นไทย จะเป็นอย่างไรผมว่ามี
ประเด็น ECB 2 ตุลาคม ช่วยเศรษฐกิจยุโรปได้จริงหรือว่าจะทำให้หุ้นไทยบวกได้จริงหรือเปล่าคุณต้นเป็นคนพูดนะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวผมหาเรื่องอื่นพูด
<laughs> ผมไม่ได้พูดผมพูดว่าผลกระทบ
แต่บอก งี้แล้วก่อนปัญหายุโรปเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่ปัญหานี่พูดเหมือน
โครงสร้างคือตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวโครงสร้างอ่า
คสช. ป่ะพูดเหมือนคสช.ป่ะ ปัญหาของยุโรปเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง
อ่า
มันไม่ใช่ปัญหาที่แก้ปัญหากันได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ด้วยมันไม่ใช่ปัญหาที่แบบเกิดแบบ
อืม วันสองวัน
อเมริกานะครับแม้กระทั่งต้มยำกุ้งเองเนี่ย
ฮะ
มันก็เป็นปัญหาที่เกิดสั้นๆนะแล้วมันก็กลับฟื้นกลับมาได้เร็วแต่ปัญหาของเศรษฐกิจในยุโรปเนี่ยเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างมันเป็นปัญหาตั้งแต่1วิกฤตทางการด้านการคลังนะครับรัฐบาลมีการขาดดุล
อ่า
มีวิกฤตทางด้านการธนาคารเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับต่อเนื่องกันมาอีก
ต่อเนื่องกันเลยเหรอ อ๋อมีหนี้ด้วยมีเรื่องการคลังด้วย
แล้วมันก็แล้วก่อไปให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจตามขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลพยายามจะลดการขาดดุล
อืม อ่าฮะ
พอพยายามลดการขาดดุลเอกชนก็ขาดสภาพคล่องเอกชนขาดสภาพคล่องก็ล้มละลายล้มละลายเสร็จก็เกิดการตกงานแล้วก็ไอ้วงจรแบบนี้มันยังคงเกิดขึ้นอยู่ไง
ครับ
คือทุกคนทุกรัฐบาลก็พยายามจะแก้ปัญหาของตัวเองยูโรโซนเองก็พยายามจะแก้ปัญหาแต่ปัญหาของยูโรโซนเนี่ยทำไมแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับอันที่หนึ่งเนี่ย ในระยะยาวเลยเนี่ยเตรียมตัวไว้เลยนะครับทุกท่านอาจจะได้ซื้อสินค้ายุโรปในราคาที่ถูกลงเพราะฉะนั้นถ้าเป็น value investor เนี่ย
อ่าฮะ
รอซื้อสินค้ายุโรปในราคาที่ถูกลงนะฮะ
ซื้อยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
ทุก ยี่ห้อนั้น
กระเป๋าอะไรเงี้ย
ไม่บอกยี่ห้อนะฮะรถก็มีนะฮะยี่ห้อยุโรปนี่แหละเพราะว่าผมมองว่าค่าเงินยุโรปเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนค่ากันแบบเป็นปีๆอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อืม
ทำไมเรามองอย่างนั้นเพราะว่าปัญหาในยุโรปเนี่ยเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ผมพูดไปละและการแก้ปัญหานี่มันยากหนึ่งเพราะอะไรเพราะหนึ่งการรวมค่าเงิน การรวมค่าเงินเนี่ยมันทำให้ค่าเงินของยูโรโซนซึ่งมีตั้งหลายๆประเทศเนี่ย มีการอ่อนและแข็งค่าเท่าๆกัน
อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยมีโครงสร้างเศรษฐกิจไม่เหมือนกันนะครับบางประเทศโครงสร้างเป็นส่งออกบางประเทศไม่ใช่บางประเทศโครงสร้างเกี่ยวกับการท่องเที่ยวบางประเทศมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นการรวมค่าเงินเนี่ยจะทำให้ประเทศที่มีพัฒนาการของเศรษฐกิจที่ดีกว่าเนี่ยได้เปรียบเพราะค่าเงินมันอ่อนไงเพราะมันจะมีประเทศที่แย่ๆเนี่ยดึงให้ค่าเงินอ่อน
แล้วไปรวมทำไมอ่ะ
นั่นก็เนี่ยนี่คือความผิดพลาด
เออ
ที่คุณอ้นพูดถูกมากเลยว่าทำไมอังกฤษแก้ปัญหาได้ไงเพราะอังกฤษไม่รวมไง
อ่า โอ้โชคดีไป
อังกฤษขอไม่รวมขออยู่คนเดียวนั่นคือวิกฤตเนี่ยเราถามว่าจะเลิกรวมค่าเงินไหมเลิกยาก
เออ
นี่เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าจะแตกโอ้โหพูดลงเยอะเลยนะ
เหมือนตอนรวมก็รวมยาก
คือรวมก็รวมยากแต่ถ้าเลิกกันจริงๆนี่ผมว่ายิ่งหุ้นตกใหญ่เลยนะเพราะมันจะทำให้ค่าเงินแต่ละประเทศต้องมานั่งกำหนดกันใหม่แล้วค่าเงินไหนอ่อนค่าไหนผู้คนก็จะออกมาถือเงินสดกันก่อนแล้วก็งั้นเดี๋ยวขอดูก่อนถ้าจะแยกค่าเงินออกมาแล้วแก้ปัญหากันซึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะเกิดขึ้นไม่ได้มันก็แก้ปัญหายาก
อ่าเลิกก็เลิกยาก เออ เออ อืม
เรื่องที่สองนี่เรื่องสำคัญมากเลยเหมือนญี่ปุ่นเดียเลย มันเรื่องของโครงสร้างประชากรคุณต้นไม่น่าเชื่อนะ
มีคนแก่เหมือนกันเหรอ
คนแก่เหมือนกันของเรานี่ยังอยู่ในรุ่นเรายังเยอะรุ่นหนุ่มๆรุ่นหนุ่มๆยังเยอะแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เขามี
อ๋อ อ่าฮะ รุ่นหนุ่มๆเยอะ
25% เป็นคนมีอายุมากกว่า 65 ปี
โอ้
อีกประมาณปี 2050 ก็คืออีกประมาณ 20 ปีจากนี้นะครับก็จะมีคนอายุมากกว่า 65 ปีเนี่ย 30% การมีคนมากกว่า 1 ใน 4 ของประเทศเนี่ยที่อายุมากกว่า 65% เนี่ย
อ่า
คุณจะไปกระตุ้นการบริโภคก็ไม่ได้
กินไปเยอะ
กินมันกระตุ้นจะกระตุ้นยังไงก็ไม่ได้อ่ะคุณแบบคุณจะ
<laughs> กินเท่าเดิม อ่าฮะหรือเขากินน้อยยังไป
ให้คนอายุแบบ 80 แล้วบอกจะไปซื้อเบนซ์ SL หรือว่า
อ่า
CLK Ferrari มาขับผมมันก็ไม่ใช่ไง
อ่าฮะ
มันทำให้โครงสร้างประชากรแบบนี้ของญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ของยุโรปหนักกว่านะคุณต้นเมื่อกี้บอกว่า
อืม
30% ใช่ไหมในปี 2050 ของยุโรปเนี่ย
อ่าอีกสี่ห้าปี
40% ของคนยุโรปนะครับในยูโรโซนเนี่ยจะมีอายุมากกว่า 65 ปี ในอีกสอบในปี 2050 นั่นหมายถึงว่ายุโรปหนักกว่าญี่ปุ่นอีกนะ
2050ถึง 30 ปีเนี่ย
ต้อง ใช่
30 กว่าปีเนี่ย
แต่ว่าเฉลี่ยอายุของคนมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ
โอ
แต่ปัญหาคือว่าเอ๊ะแล้วทำไมอเมริกาไม่เกิด
้ อ่าฮะ
อเมริกาไม่เกิดเพราะว่าเขามีการอพยพเขาปล่อยให้ประชากรประเทศอื่นๆเนี่ยเข้ามาทำงานแล้วส่วนใหญ่เป็นวัยทำงานที่เข้ามาทำงานทั้งนั้นเลย
อืม อืม
ก็เลยทำให้อเมริกาเนี่ยสามารถรอดพ้นทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยใช้วิธีแก้เหมือนกันกับยุโรปแท้ๆเลยนะ
อืม
แต่ยุโรปไม่ work
อ๋อ
แต่อเมริกาทำไม work เพราะฉะนั้น ECB จะทำอะไรในวันที่
มีคน
2 ตุลาเนี่ยผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าจะมีผลดีในระยะสั้น แต่ผมว่าระยะยาวไม่ได้เป็นผลดีกับยุโรป แต่ไม่ได้หมายความว่ายุโรปจะทำลายโลกนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
อืม
ข้อที่3เนี่ยยุโรปเป็นประเทศที่มีเรื่องการส่งออกเป็นหลัก ตอนนี้จีนเนี่ยเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวลง เพราะฉะนั้นการส่งออกเนี่ยที่จะช่วยยูโรโซนเนี่ยมันเริ่มลดลง แล้วก็เศรษฐกิจอเมริกาหลังๆ ก็เริ่มแบบไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วเริ่มชะลอมาบ้างละเพราะฉะนั้นก็จะเป็นผลประโยชน์ผลเสียกับตัวยุโรปเองนะครับเพราะฉะนั้นในข้อที่5นะครับความคิดเห็นในการแก้ปัญหาระหว่างประเทศเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับแต่ละประเทศเนี่ยแยกจากกัน
อืม อืม
แต่ละคนก็ไม่ยอมเยอรมันเนี่ยไม่ยอมจ่ายตังค์แน่ๆเพราะเป็นพี่ใหญ่ คนอื่นๆก็อยากจะให้เยอรมันจ่ายตังค์แต่เยอรมันไม่ยอมแล้วปัญหาเหล่านี้
คุณผู้ชมครับสำหรับญัตติในวันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่า MI มองสั้น VI มองยาว โดยต่างก็โฟกัสไปที่เศรษฐกิจยุโรปเป็นหลัก จากตัวเลขเศรษฐกิจที่ยังคงอ่อนแอทำให้ MI เชื่อว่าการประชุม ECB รอบนี้น่าจะต้องมีมาตรการอะไรออกมา แต่ค่อนข้างจะให้น้ำหนักไปที่การอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบมากกว่ามาตรการด้านดอกเบี้ยครับ ขณะที่ VI ให้ภาพที่ยาวออกไป โดยหยิบยกการวิเคราะห์ในเชิงโครงสร้างมาอธิบาย โดยมองว่ามาตรการรอบนี้น่าจะส่งผลแค่ในระยะสั้นเท่านั้น ระยะยาวเศรษฐกิจก็ยังมีโอกาสฟื้นได้ยากครับ ส่วนใครที่กำลังสงสัยว่า แล้วการประชุม ECB รอบนี้จะส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยอย่างไร ไปติดตามกันได้ในรอบ 2 นาทีที่เหลือกันเลยครับ
มารอบที่สอง รอบแรกคุณกวีแกมองอีก20 กว่าปีข้างหน้า
ไม่ผมมองว่ามันแก้ยาก
โครงสร้างประชากรเป็นแบบนั้น
มันต้องดูว่าประเทศเขาเป็นอย่างไร
ของผมเอาแค่2-3 เดือนข้างหน้าก็พอ
แล้วมันแก้ได้ไหมอ่ะของเดินข้างหน้า
แก้ได้ไหมไม่รู้อะนะครับแต่ว่าในเชิงของว่าจะมีผสมกับประเด็นในเรื่องของตัวหุ้นนั้นเป็นอย่างไร
อ้าว อืมอืมอืม
มากกว่า นะครับเพราะเราเป็นนักลงทุนนะเราต้องคาดหวังว่าในอนาคตจะเกิดขึ้นอะไรณวันนี้ความจำเป็นมีฮะ ที่จะต้องมีการ อัดฉีดสภาพคล่องเข้าไป ความจำเป็นมี
อืม
แต่ครั้งนี้ วันที่ 2 ตุลาคมนะครับ ประชุมกันแล้วเนี่ย ผมมีเป็นห่วง 2 เรื่องฮะ เรื่องแรกก็คือสมมุติว่าถ้ามีมาตรการกระตุ้นจริงๆ ผมกังวลว่าจะเกิด sell on fact
อืม
ก็คือว่าโอ้โหคาดว่าจะมีแล้ว ปรากฏว่ามีจริง มีแล้วผมเชื่อว่ามีน้อยกว่าที่คาดฮะ เมื่อกี้ที่บอกไปสินทรัพย์ที่จะซื้อมันคงไม่ได้เยอะมากมายเหมือนสมัยก่อน นั่นคือประเด็นแรก ประเด็นที่ 2 ก็คือว่าผมมองว่าณขนาดนี้ โอกาสในการที่จะไม่กระตุ้นก็มีนะ เพราะปัจจุบันนั้นการเมืองระหว่างประเทศนะคือรัสเซียกับยุโรปเนี่ยหึ่มๆกันอยู่ รัสเซียขู่ไปยุโรปขู่ไปอย่างเงี้ย จะมากระตุ้นตอนนี้มันผิดเวลาหรือเปล่า ก็ต้องซื้อใจนะครับคณะกรรมการของ ECB เขาจะคิดอย่างไรนั่นแสดงว่าณวันนี้คือผมมองว่าลบกับลบอะลบมากลบน้อยเท่านั้นเอง แล้วผลกระทบต่อไปก็คือว่าในอนาคตนะครับ ถ้ามองเชิงบวกก็คือว่า การเก็งกำไรหรือการที่มีการโยกย้าย fund flow จากประเทศยุโรปมาในประเทศที่กำลังพัฒนาอันนั้นอาจจะเป็นไปได้ในเชิงบวกนะถ้ามองเชิงบวก ถ้ามองเชิงลบก็คือว่าหุ้นส่งออกของไทยนะครับเมื่อกี้คุณกวีพูดถึงการนำเข้า เอาส่งออกบ้างส่งของไทยไปที่ยูโรโซนเนี่ย ผลในเชิงลบอาจจะเกิดขึ้นนะครับ อันที่หนึ่งก็คือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มรถยนต์เนี่ยระวัง กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มท่องเที่ยวฮะจากยุโรปจะเข้ามาเนี่ยอาจจะน้อยลง
อ่ะเรามาต่อกัน
ฮะต่ออีก 30 ปี
นะครับ เรามาต่อไม่ใช่ต่อกันเลย30 ปีเอาเมื่อกี้ที่คุณต้นก่อนบอกก่อนว่า ถามว่ายุโรปจะฟื้นตัวได้ไหมเนี่ยเอาเมื่อกี้เราได้คำตอบไปแล้วว่ายุโรปเนี่ยโอกาสที่จะฟื้นตัวเนี่ยลำบากแต่คำถามที่จะถามต่อมาในช่วงที่2นี้ก็คือว่ามันจะเป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้ โลกเนี่ยเสียหายไหมลองนึกถึงตอนสมัยก่อนเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นอันเจ้าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นผู้นำเศรษฐกิจของโลก
อ่า
ใช่ไหมจริงๆก่อนอเมริกาด้วยนะเอาจะว่ากันตามจริงอเมริกามาทีหลัง
ครับ ก่อน
อเมริกาเนี่ยมาจากรองมาหลังจากสงครามโลกครั้งที่2 ญี่ปุ่นเนี่ยมาก่อนนะครับยุโรปมาก่อนญี่ปุ่นด้วยซ้ำแล้วญี่ปุ่นก็ตามมาทีหลังหลังจากสงครามโลก
อืม โอ้ อ่าฮะ เออ
นะฮะ
เกิดแล้ว
ก่อนตอนที่เกิดตอนที่เกิดตอน
เกิดแล้ว Okay. เกิดแล้วยัง <laughs> นึกว่าเกิดแล้ว
ยังไม่เกิด ยังไม่เกิดยังไม่เกิดยังไม่เกิด
อันนี้เล่าเดินเป็นไม่เกิดนะโอเค
ยังไม่เกิดแต่สิ่งหนึ่งซึ่งคือการเปลี่ยนของผู้นำโลกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากยุโรปย้ายมาเป็นทาง
อืมอืม
อเมริกาแต่ก่อนหน้านี้จีนก็เคยเป็นเจ้าเมื่อก่อนก็เคยเป็นนั่นเหมือนกันเป็นผู้นำระดับเศรษฐกิจโลกเหมือนกันแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในยุโรปเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นก็เคยเป็นผู้นำ
อ่า โอ้ อ่า ครับ อืม
พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยการเป็นผู้นำเนี่ยมันค่อยๆทยอยหายไปเพราะว่าโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนไปแล้วก็ขนาดเศรษฐกิจเนี่ยก็ลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆ
อืม
จนวันนี้ถ้าถามผมเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับโลกมากน้อยแค่ไหนเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าผลกระทบไม่มากแล้วเพราะอะไรเพราะขนาดเศรษฐกิจของยูโรโซนเนี่ยมันเล็กลงเล็กลงตามจังหวะเวลาของมันลงมาเรื่อยๆตั้งนานแล้ว
อืม
แล้วก็การส่งออกของประเทศไทย ก็ไม่ได้พึ่งยุโรปมากเหมือนเมื่อก่อนนี้
เหมือนก่อนอ๋ออ่าฮะ
นะแล้วเมื่อกี้คุณต้นพอพูดถึงว่าเรื่องการท่องเที่ยว
อ่าฮะ
ผมก็ไม่กลัวนะเรื่องยุโรปว่าจะมาท่องเที่ยวน้อย
พูดถึงแก๊งยุโรปอย่างเดียวจะมาเที่ยวน้อยลง
ไม่เพราะว่าตอนนี้อันดับหนึ่งอันดับสองคือรัสเซียกับจีน
โอ้
แล้วยุโรปเนี่ยที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยบอกจริงๆนะฮะบางทีถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยยิ่งอยากมาไทยเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่ถูก
อ่า ถูกอ่ะอ้าวมองกันอีก
ใช่เรามองว่าถูกน่าเหมือนเพราะฉะนั้นผมว่ายุโรปถึงแม้จะเกิดปัญหาในระยะยาวแต่ผมคิดว่าจะไม่มีผลต่อเศรษฐกิจ
นั่นก็คือมุมมองและคำแนะนำจาก MI และ VI ต่อความเป็นไปได้ของตลาดที่จะตอบรับกับนโยบายของ ECB ซึ่งก็เป็นการให้ไว้ทั้งสองมุมมองทั้งด้านบวกและด้านลบ เพื่อที่นักลงทุนจะได้ทราบวิธีการรับมือที่เหมาะสมนะครับ เพราะปัจจุบันตลาดหุ้นก็ค่อนข้างจะซึมซับเอาปัจจัยบวกไปมากแล้ว นักลงทุนยิ่งควรจะต้องเพิ่มความระมัดระวังด้านการลงทุนให้มากขึ้นไปอีกนะครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการ The Debate ครับ
ทุกคนก็อาจจะพยายามหาสาเหตุหรือเหตุผลในการที่จะปรับฐานสักนิดหน่อยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนลงทุนก็ระมัดระวังนะครับแม้ถึงแม้ว่าถ้า
อืม อืม ครับ
ECB ประกาศโอ้โหมาตรการออกมาแบบรุนแรงแบบโอ้โหดีมากเลยแล้วหุ้นขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเป็นทางออกก็ได้นะครับเพราะว่าเชื่อ
อ่า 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 ในการ take profit เลย
ใช่แล้วเพราะว่าเชื่อว่า
<laughs> ออกออกหุ้นหรือทางออกของ ECB
ใช่
The Debate.
กลับเข้าสู่รายการ The Debate รายการโต้วาทีด้านการลงทุนรายการแรกและรายการเดียวของเมืองไทยเวทีวาทะที่ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะครับผม
เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนเราก็อยู่บนโลกใบเดียวกันครับ
ครับใช่ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs> รวมว่า ECB ธนาคารกลางยุโรปตกลงว่ายังไง
อ่า
อ่า
ก็ตามคุณต้นว่าแหละนะครับคือถ้าไม่มีอะไรออกมาเลยเนี่ย
ครับ อืม
มันก็จะ ผิดหวังตลาดจนเกินไปคือเซอร์ไพรส์ตลาดเกินไปตอนนี้
อ่าฮะ เพราะอะไรเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ดีเลยนะ
อ่า
ที่ผ่านมา
ตลาดก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยจะไม่ทำอะไรเลยจริงๆหรอหรือว่าตลาดก็อาจจะมองไปว่ามองเหมือนผมอะว่าสงสัยเศรษฐกิจคงจะช่วยเหลือไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยดีไหม
ครับ อืม อ่าฮะ แล้วอนาคตเป็นไปได้ไหมที่ตัวสภาพคล่องตัวเม็ดเงินที่เคยอยากจะคิดกลับไปที่ประเทศที่พัฒนาแล้วกลับมาสู่
อ่า
emerging market นี่ก็คิดดูก่อนนะไม่รู้จะมาจริงเปล่า
ก็ เขาคงรอดูผลกระทบอะว่าเศรษฐกิจของยุโรปมันจะไปกระเทือนกันมากน้อยขนาดไหนเพราะตอนนี้เนี่ยมันนอกจากเศรษฐกิจยุโรปที่มีปัญหาแล้วมันจะมีปัญหาในเรื่องของ
อ่า อ่า ครับ
political ระหว่างประเทศ
อ่าฮะ อ่าฮะ
กันด้วยเนี่ย
อ่า
ผมว่าด้วยแต่ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ตอนที่ราคาหุ้นมันถูกๆอะมันไม่เป็นไรไง
ไม่เป็นไร ตอนนี้มันอยู่
แต่
PE 14.5 เท่า 15เท่าอะไรเงี้ย
ของอเมริกาก็ขึ้นมา PE 17 เท่าแล้วเหมือนกัน
อ่า โอ
เคยสูงสุดประมาณ
้
20 เท่า มันก็ไม่ได้แพงไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกแล้วเหมือนกันก็
อ่า มันใกล้ๆพีคอ่ะ อ่า ไม่ได้ถูกไม่ได้ถูก อืม
ทุกคนก็อาจจะพยายามหาสาเหตุหรือเหตุผลในการที่จะ
อืม
ปรับฐานสักนิดหน่อยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนลงทุนก็ระมัดระวังนะครับแม้ถึงแม้ว่าถ้า
อืม ครับ
ECB ประกาศโอ้โหมาตรการออกมาแบบรุนแรงแบบโอ้โหดีมากเลยแล้วหุ้นขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเป็นทางออกก็ได้นะครับ
อ่า อ่า
เพราะว่าเชื่อ
อ่าในการ take profit เลย
ใช่แล้วเพราะว่าเชื่อว่า
<laughs> ออกคือออกหุ้นหรือทางออกของ ECB
ใช่ ทางออกไม่ใช่ผู้ปีของหุ้นฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าผมก็ยังเชื่อเหมือนเลยนะครับว่า
อ่า อ่า
ECB หรือยูโรโซนเนี่ยจะแก้ปัญหาได้ลำบาก
ครับ โอ
นะครับถึง้แม้ออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะเริ่มมาคิดกันไปเรื่อยๆว่า
อืม
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ เหมือนกับที่เคยเชื่อว่าทำได้แล้วทำไม่ได้ในก่อนหน้านี้
อืม อ่า คือตอนแรกเนี่ยพอมาออกครั้งแรกเนี่ยมันก็เชื่อกันมากขึ้นนะตอนนี้พอออกเริ่มซ้ำซ้ำซ้ำก็เริ่มดูทิศทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าใช่ เราเริ่มไม่เชื่อละ อ่าอ่าฮะ
นั้นก็ผลกระทบกับหุ้นใหญ่มันก็คงต้องมีเยอะนะในรอบนี้
ก็รอบนี้ผมว่าหุ้นใหญ่ แต่ว่าสำคัญก็คือถ้าสภาพตลาดโดยรวมไม่ดีเนี่ย
อืมอืม
หุ้นเล็กเองที่คุณต้นพูดถึงก็ใช่ว่าจะดีเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ก็โดนหมดอะเพราะว่าคงไม่ได้ว่าโอเคยกเว้นมันซึมซึมทั้งคู่คือปัจจัยหุ้นใหญ่มันซึม
เวลาโดนก็โดนหมด เออ
อันนี้หุ้นเล็กจะขึ้น
หุ้นเล็ก
อันนี้ถ้ารอบสุดท้าย
หุ้นใหญ่ลงตลาดไม่ดีโดยภาพรวมก็ต้องลงพร้อมกัน
อ่า ใช่ก็ต้องลงพร้อมกันอะคงไม่ได้แยกแยะอะไรจากออกจากกัน
ใช่ครับแล้วก็ตัวหุ้นตัวเล็กเนี่ยคนฐานต่ำๆ
ฮะ
ฐานต่ำๆที่เขาซื้อมานานแล้วอ่ะ
ครับ
เขาก็พร้อมจะขายได้ทุกเมื่อเหมือนกันเพราะว่าเขามีหน้าตักอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน
อ่า ครับผม
นะครับเพราะแต่ละตัวขึ้นมา100%เนี่ย
อ่า
คนที่ซื้ออยู่ตรงต่ำกว่าตรงแบบอย่างเช่นซื้อ2บาทแต่ตอนนี้ขึ้นมา4บาทแล้วเนี่ยโอ้โหคนที่ถือ2บาทนี่พร้อมกันหน่ำเหมือนกัน
ครับ ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันนิดนึงแล้วก็ผมก็ตามดูเหมือนกันนะคุณต้นผมก็เห็นว่าผู้ถือหุ้นหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มขายหุ้นตัวเองออกมาแล้วนะครับก็
ครับ อ๋อมีรายงานทุกวันทุกเดือนอะไรก็ว่ากันไป
มีรายงานผมก็เห็นนะทุกขายตลอดช่วงนี้นะครับ
อ่าฮะเพราะคือราคาหนึ่งคือราคามันสูงเกินไป
ใช่ใช่
สรุปก็คือว่าณวันนี้ก็มองคล้ายๆกันนะครับว่าประเด็นในเรื่องของธนาคารกลางยุโรปเนี่ย ข่าวบวกเนี่ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะตรงนี้มันต้องถัดไปอีกหน่อยหนึ่ง
มี มีก็
แต่บอกเฉพาะ
ขายทำกำไรอ่า
ECB อย่างเดียวนะมันต้องถัดไปว่าโอเคว่าผลในเชิงที่เขากระตุ้นแล้วเนี่ยเศรษฐกิจมันฟื้นตัวจริงหรือเปล่าแต่สั้นๆคือเราอาจจะมองเป็นลบนั่นแสดงว่าหุ้นในประเทศไทยดูดีกว่าไหม
อ่า อ่า ใช่ถูกต้อง
ดีกันก่อนจะไปหุ้นแนะนำ <laughs> ลูกค้าของหลักทรัพย์กสิกรไทย
ก่อนก่อนที่จะนำเรามาตรงนี้ก่อนนะครับ เออ
นะครับวันนี้จะขึ้นทางด่วนฟรีแล้วครับ
จริงเหรอครับ
ฟรีฟรีที่ว่า
คุณพูด ต้องรับผิดชอบนะครับ
<laughs> ฟรีคือหมายความว่าต้องเอา point
เอา point
นะครับ KS Amazing Point นะครับ
อ่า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 
1,200 คะแนน
1,200แลกเขาเรียกอะไร
เอามาแลกนะครับได้ค่า
แลก Easy Pass
ขึ้นด่วน Easy Pass 500 บาท
อ่า อ๋อ
500 บาท เยอะไหม1,200แลกได้500เนี่ยปกติถ้าเป็น
อ่า
point ของธนาคารนะ
อ่าอ่า
1,200 ได้120
อ๋อจริงเหรอ
หรือได้10อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อนี่แลกได้500 บาทขึ้นทางด่วนอ๋อ
ครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นสมนาคุณนะเฉพาะรายการลูกค้าที่ชมรายการ The Debate ของเรา
อ่าใช่ครับผม
นะครับ แต่ว่ามันมีโปรโมชั่นอื่นด้วยนะไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องนี้นะเปิดได้เว็บไซต์ของหลักทรัพย์กสิกรไทยได้ว่านะโปรโมชั่นของเรามีอะไรบ้าง
อ่า เออ มีพวกสัมมนายนั้นด้วยนะเข้าไปดูกันนะนะเพื่อ
ใช่ อ่ะโอเคสุดท้ายแนะนำหุ้นอะไรตอนนี้สัปดาห์นี้
อ่าฮะ อ่า เมื่อในต่างประเทศเริ่มมีปัญหาเราคุยกันมาประมาณสักหลายสัปดาห์แล้วล่ะใน
ครับ อืม ครับ
paper ของผมอะ
อืม
ว่าสหรัฐเองก็เริ่มแผ่วไม่ได้ว่าคือเขาไม่ได้ว่าเขาหดนะแต่เขาเริ่มขยายตัวในอัตราที่ช้าลงยุโรปเองก็เศรษฐกิจแย่มาก
ฮะ ครับ อ่า ครับผม
จีนเองก็ชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัด
อ่าครับ
ส่งออกไทยเองบ้านเราเองก็แย่เพราะฉะนั้นในประเทศยังดูดีที่สุด
อ่า หุ้นไฟฟ้าแล้วกัน
คราวนี้เราก็ดูไฟฟ้าคราวนี้เราคุณต้นบอกไฟฟ้าเอ็กโก้ก็กลุ่มไฟฟ้าหนักๆนำขึ้นมาแล้วโอเกลโกราชบุรีไปแล้วพลังงานทดแทนไปหมดแล้วนะครับเดมโก้กันกุล
อ่า ครับ อ่า เหลืออะไรอ่ะยังเหลืออีกเหรอ
เหลือที่เกี่ยวไฟเพ
อ่า
ราะสายส่งวิ่งตามนะตามโรงไฟฟ้ามาแล้วสุดท้ายเข้าหม้อแปลง
อ๋อ อ่า อ๋อวันนี้สัปดาห์นี้ไปแนะนำหุ้นหม้อแปลงไฟฟ้า
ใช่เพราะอะไรเพราะมันจะเป็นตัวที่ยังไม่ค่อยมาแรงเท่าไหร่แล้วก็เป็น
อ่า
ตัวที่ทุกคนทำโรงไฟฟ้าถึงแม้จะเริ่มทำยังไงยังไงก็ต้องใช้หม้อแปลง
ก็มี QTC นะครับมี
QTC
AKR แล้วก็
AKR
TRT
TRT 3 ตัวนี้ถือว่ายังไม่แพงเท่าไหร่แต่ส่วนตัวผมชอบ QTC นะ
อันนั้นคือทั้งหมดของรายการ The Debate
ครับผม
นะครับถ้าอยากจะติชมรายการเรานะครับและแนะนำเรา
ผ่าน Facebook
ช่วยกดไลค์เยอะๆหน่อยนะครับ Facebook The Debate
ครับผม KS The Debate
เค The Debate ครับผมเอาวันนี้เวลาหมดจริงๆนะครับก็เช่นเดิมครับขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีความสุขนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ